สวยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ เจอบางคนทำไง โดนัทมึงดูไม่ได้มาหรอก
อันนี้เป็นทรงไหนคะเนี่ย ทรงยังแบดหรือเปล่า
บ้า
<laughs> มีด้วยเหรอคะทรงผีบ้า
มาสองคนก็มาเหรอ
มีอะไรเหรอ มันก็อยู่เท่านี้แหละ
อ้าวเออแงนนะ
ไม่คนเยอะมากอะสาว
เหรอ
ยิงปืนอะตามมา
คนอยู่ตรงนู้นแล้วเหรอ
ยิงปืนอยู่อันแรก
ยิงปืนเรามีสองร้านนะแต่ลุง
ไอ้โดนัทไม่ได้มา
คนไม่อยู่คนไม่อยู่ตรงนู้นกันหมดเลยเหรอ
ไปเล่นบาโบกปะ
เดี๋ยว
โอ้ยแม่นางนี่
ไปก่อนไม่ได้หรอก
ไปป๋าโป่งทีไร
ฮะมีมีที่ตักปลาด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปปลาเดี๋ยวไปปลาไม่ใช่ไปตักปลา
เดี๋ยวมาเพื่อนแล้วน่ะ
อยากปลาอยู่แต่เพื่อนไม่ปลาด้วย
กูไม่กล้าปากูไปงานหน้าอำเภอกูปา
เอาศิลปะหรือศิลปะ มันต้องใจเย็นๆเต็นตึบนะ
นี่ระบายอย่างนี้
โอ้ยไป เดินไปเอามา ขี้เหร่วะกูอีก ไปไหน งานกูส้ม
ใครเบิร์ดอะ
เธอไม่ระบาย
ทำไมไม่ตั้งใจอะ
ไหนหัวสีอะไรตรงนี้เหรอสีนี้เหรอ
อยากเสร็จไว โดนัทไม่มา
โอ้ยก็ใจเย็น
ไหนพี่ขอระบายแป๊บเดียว
ก็บอกอยู่มา
ขอจิ้มหน่อย <laughs> มันบอกขอจิ้มดูหน่อย เออ สีมันสว่างหน่อย เอาสีดำโพดโพ
หนูผสม
เอาผสมทำไมอะ
ๆโอ้ย โดนัทไม่ได้มา ก็มัน
เร็วๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
สวยจะตายมือ เออดีเดินไปหยิบ
อ้าว ไข่กูส้มเนี่ยบัตเตอร์
นะ
ช่วย
ถ้าตกไปอย่างนี้มันถึงจะสวย
แก้มหมูไปสีแดงปะ
ไม่เอา
ระบายสีเหลืองอะ
จะระบายแบบขี้เหร่ขี้เหร่
กูยุงกัดกัดอยู่คนเดียวอีกนะ
เมื่อวานมันคาต้นไม้ด้วย เมื่อวานเขาทิ้งคาต้นไม้ด้วย ไม่อันนั้นเขา
เอ้ย